มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เต็มที่แล้ว เงือกจอยเจนจิราเข้าที่ 1 ของฮีตแต่ไม่ผ่านเข้ารอบฟรีสไตล์ 50 เมตร หญิง เงือกจอยเจนจิราศรีสะอาด นักว่ายน้ำสาวไทย คว้าอันดับที่ 1 ของฮีตด้วยเวลา 25.18 วินาที ในการแข่งขันว่ายน้ำฟรีสไตล์ 50 เมตรหญิง กีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ เจนจิราเป็นเจ้าของสถิติประเทศไทยในรายการนี้นะคะ เคยทำเวลาดีที่สุดคือ 25.1 วินาที ส่วนการแข่งขันที่ปารีส 2024 ลงแข่งขันในฮีท 7 ทำเวลา 25.18 วินาที เป็นแชมป์กลุ่มและอันดับที่ 23 ของทั้งหมด ไม่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ